บ่ก็สิว่าอยู่
นี่ครับย่ำเฟืองท้ายมื้อนี้
ค่ายออกอีกแน่นี่
บักกันอย่าไปเล่นมันเปื้อน
มาเบิ่งครับสิตั้งเฟืองท้ายครับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
มื้อนี้ก็ประมาณจัก จักทุ่มนี่ประมาณทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหกสิบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟพิลาชัยครับ
หึ
ใส่กันย่ำคืนเลย
ใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ
กดผม กดผมตีมือเด้
<laughs> ใจเย็นดิเสือ
ดีเลย
เย็น
มันเข้าบ่ล่ะมันเข้าไป
เด็กออกไปไหน
มันเข่าบ่
เอา
เขาอยู่เลยล่ะทางนี้
นี่แล้วมันบ่เข่าเขาหมุนจังได๋
มันละคัก
หมุนทั้งนั้นครับ
นั่นแล้วเข้าไป
หูมันหยักหน่อยเล็กก็ยังหน่อยๆนะ
บ่บ่เห็นบ่ตรงหม
ก็ยังจังหวะ
ตรงอยู่ตรงอยู่
หืม
ตรงอยู่ตรง
เขาอยู่ ทางนี้เด้อ
บ่ตรงบ่ตรง
บ่ตรง
แต่ว่าทางนั้นบ่รู้
ข้างนอกตรงนี้
เฮ้ยทั้งแดกทั้งดัง
บ่ตรง อี
บ่บ่ได้เนี่ย
มันบ่มันบ่ตรง
บ่บ่ตรง
อันนี้มันบ่ตรง
บ่ตรงมัน
อืมบ่ตรง
พอก่อนกิ๊ก
จะพาหมุนก็มาแห้งเลย
บ่มันบ่นี่เนาะ
ตอนอ่านทางกวางเนี่ย
อืม
ทางนี้มันเข้า ตัวจับบ่บ่เกิง
จีบ่
เนี่ยมันใหญ่ห้องบ่
เกินทำนี่นะ
เก่ง
ทั้งนั้นเขาแต่ทั้งนี้บ่เขา
อืมมันบ่เกิงเฮาแน่เบิ่งเฮามันเข้าทางนี้
อืมแต่ทั้งผีมันยังอายอยู่
สร้างสร้างก็มีแต่สร้างจำเป็นครับ ตอนนี้
ตอนนี้เกินก็บ่เกินละ
อย่าบางมือกูเด้อข้างนี้บายบ่ได้เว้ยซื้อเตรียมอยู่
อย่าเก็บด
อย่าเกินยิงเกิน มันยาว
กันขึ้นอีก
การ
ห้าวีเขา
อืมค่ายออกมันสิหวาน
บอกว่าขันนั้นนึง
เขา
เอาแค่พอมันเขาแล้วเขาจะ
มันค่อยบีบออก
บังคับลงหน่อยนึง
เอาสิเอาเด้อ
ถ้าว่าเขาจะสองเกี่ยวแล้วก็คันไปลงหน่อยนึง
น่ะน่ะ
มันตึงไปเลย
มันเดี๋ยวมันก็กัดเอา อย่าไปหยอกมันไอ้หมา การมันสิกัดเอา
ไป นะ
เออ เดี๋ยวกันแนวเนี่ย
คะแนนแล้วต่อทางนี้ขึ้นจังเลย
แล้วเขาอยู่หรอก
เอาเลย
หืม
มาลองมา
ขันลงไปหน่อย
เอาใส่ทางเดียวครับ
การการ
เอาแต่ปลายมันใส่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวนั่นเอาแต่ปลายมันใส่ บ่เอาแต่ปลายมันใส่บ่ต้องสอดยาวหันไปทางพุ่นคือเก่า เออเอาแต่ปลายมันใส่ฝั่งนี้นี่
โอ้ย
เออเออเอา เออ
หยอกมัน
โอ้ย
นั่นนะ
เฮ็ดเป็นกับบ่บอกเนาะ
อืม
ถ้าเดี๋ยวใส่ทาใดเห็นอยู่นี่
เห็นบุกวงมันเฮ็ด
แง่งมาทางพี่นี่ดิ
บอลมีอันนั้นหน่อยอยู่นั่น
เออ
แนวงานยางหน่อยนะ
อ่า
เรียบร้อยเขาเลย
เขานี่เพิ่นเขา
เหลือแต่ใคร
เรียบร้อยเขาไป
เจะของช่องเขา เฮ็ดไว้
เปิดช่อง
ไอ้เจ้าของช่องมัน
เอากล่องมา
กอบพิลาใส่ใส่เบิ่งจะบาทเบิ่ง
เปิดช่องแล้วเอากล่องมา
เอาเอาไปผิงไฟ โอ้ยบายแล้วจริงเลย
เขาจะแย่งเรา
โอ้ย
ให้เข้าบ่
เจ้าตัว
เออย่างหน่อยยังเหลืออยู่ข้างหนึ่ง
เออย่างหน่อยก็เหลืออยู่ทางหนึ่งทางนั่นทางเบา
ของไผนั่นของไผนั่น
เอาถึงน้องไฟฟ้ามันไม่กี่ขาด
หมุนกลับไปเลยหมุนกลับไปเลย หมุนกลับไปเลย
น้ำยาล้างขวดนมจะ
ขั้นตอนสุดท้าย
กะว่ามันที่แน่นๆพุ่นละจังหมุนน็อตแต่ลงจังหน่อย
เจ้าของช่องคนที่ ปรับตั้งให้นะครับ
เนี่ยบ่ทันได้ แน่นบ่ละบ่นอน
นี่ครับเจ้าของเจ้าของช่องนะครับ
รหัสสแกน
ก็ได้เนี่ย
เอาละบ่เอาละบ่
บ่แล้วก็หมุนไปให้มันแน่น
บ่
ไปทาง
กดไลค์กดแชร์
โอตีมือหัก
กดตีมือเลย
พอพอพอหันพี่ด้วยบัดนี้
ไปเหือนได้ไหมเอียน
เขาอีกวะ
บ่หันนี่เลย
เออมัน
นี่
บ่นอนล็อก
นี่
ถือถือ
มือมือไหนเนาะอ่ะมือไหนก็ได้เนาะ
ล็อก
หน่อย
บ่ต้องเอาเนี่ยเนี่ยบ่ได้ก็ได้
คนหน่อยกัน
ไอ้โต๊ะเขาอยู่ไสวะ
เขาไว้แล้วบ่ตัวนี้
ยังจะติดต่อเขาอยู่ดี
เออจังตอบแล้วเขา
ตั้งแต่ย
มาได้โดนกูบอก
กูก็มาจากแต่เว้นพุ่นละโอ้ยเบิ่งหมู่เฮ็ดก่อนที่กูก็เฮ็ดของกูอยู่
มื้อนี้
จะทำมา
มื้อสารวันดีครับ
ปลายางกู
มือแรก
มือแรกแหกมัน
ลาเขาว่าจะเมื่อโดนหลายมันสิรถมันกินหอด
เสร็จละขนเฮา
ไอ้เก่งนี่บอกมาไม่เป็นสามหมื่นได้จะเมื่อ
ำไปก็หอย
เรียบ
ครับ ต่อจากคลิปเก่าครับ
ตัว
ทางไง
คลิปที่แล้วครับ
ก็จะคลิปที่แล้ว
กินหยังนั่นลูก
ชาวบ้านเพิ่น
มันยังได้ครับ
ย่ำหมุดเสียนครับ
มันสิหนีบ่
ทีมงานนี่ย่ำอะไร
ยำเครื่องถ่าย
ย่ำเฟืองไทย
นี่คือรู้จังซี่บ่เจ็บแห้งเลย
เฮ็ดจังนี้ผู้หนึงถนัดสาย
โอ้เลยได้แขนนี่
ผู้ถนัดขวาก็
นี่แหละครับ ทีมงาน
เนาะ
เออ
ใส่ฝามันก่อนที่ค่อย
บุคลิกกับสิมีประมาณนี้แหละครับ
ยำอะไรยนต์
ยำยำอะไร
ผู้อ้วนก็อ้วน
เสียงเล็กประกอบจะเป็นรถได้
ใจกับใจ
กำลังเคยเห็นนะนี่
หน่อยยัง
ยำเฟืองท้าย
ใส่หอมบ่ใส่หอมบ่
ใส่อยู่ใส่อยู่
สี่แล้วให้กินจักหน่อย
หอมบัวหน่อยนึง
ผักกะแยะ
ถ้าเขาแล้วอันเขาหนึ่งแล้วเด้อ
อือ
เย็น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 
รอจะโดยพร้อมกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์พวกนี้ด้วยครับ เพราะว่าทีมงานนี่
มันลดน้ำมูก
บ่เคยพอสร้างจักเทื่อครับ
แต่รถทีมงานนี่ฟังสร้างจนทำใจ
โอ้
สร้างบ่ได้เงินดอก
ประสบการณ์ล้วน
ประสบการณ์ทั้งนั้น
โอ้ แต่สิบล้อก็เฮ็ดมันเว้ย สิบล้อตั้งแต่ออกยาก
กดกดไลค์กดแชร์บ่กดตีมือหาเลยครับ แล้ว
รถไฟ
อย่าค่อยพร้อมแล้ว
บ่ทันฮอดมือมัน
อืม
ที่นี่ล่ะแม่
คนน้อย
อย่าหัวเราะหมู่
ยังกัน
ๆนี่คือ
มัน
เช็คความแน่นของ ไอ้เสื้อไอ้ดอกจอกนะครับ
ฮอดมือแล้วก็ฮู้
ขันน้ำบ่
บ่
ขันน้ำ
บ่
หืม
บ่จับเบิ่งมันบ่หมุนเลยล่ะ
หวาน เอาน้ำหวาน
แกะเบิ่งเอา
เด้อหน้าล้างมือเด้อ
อ๋อมันบ่ทันเข้ามันมี
นั่น
บ่หมุน จับเบิ่ง
บ่ได้ชาร์จอันแบตเตอรี่
บ่ทันบ่ทันจำเกี่ยวมา
บ่ทันจำ
โอ้มันยังหาอยู่
โอ้
แต่จำเราคือหวาน
คันสิว่าคันสิว่าหวานก็เขาสิให้แกะเบิ่งนะ
อืม เสียเลียเบิ่ง
นี่ตัวนี้
ใต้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 
โอ้ย แต่น็อตยังคนละเบอร์
เพื่อนไทยว่ามีน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะ
อะไรเต็ง
อืม ไทยประดิษฐ์
มีหยังเลย นี่เด้
มีในคันอยู่
คันอยู่นี่เบอร์ยี่สิบเอ็ดตัวนี้มันเป็นหยัง
เรื่องไทยประดิษฐ์ยกให้เรา สอง
เห็นบ่
นั่นดิเห็นแต่ดาวมัน
ว้าว
มันเป็นรอรถไถเขายังมีสิบเก้าก็ยี่สิบเอ็ดเลย แต่ตัวเดียวหมุนออกบ่ได้เด้ล่ะ
ครบแล้ววะ คือแน่นแต่บัดมันครบแล้ว
สงสัย
อาจจะครบแล้ว มัน
พอ
ตัวนี้ดิ เอาอยู่บ่
แก้มเมื่อเรามิดแน่นอนหู
ตัวนี้คันเขาอีกอยู่บ่นี่นี่
บ่บ่
บ่
ต่างคนไทยขึ้น
บักอามบ่ทันมา
หมุนใส่หัว
จะเฮ็ดหยังกินข้าวนี่ นี่จะเฮ็ดหยัง
ยังไงบัดนี้
ตั้งมันตรงๆมันสิ
ตั้งมันตรง
เปิ้นมันสิ ตั้งลูกปืน
ฮะ โอ้ยแก้วลันได้เลย
<laughs>
เดี๋ยวลันปัด
จมคนเดียวนี่จะขึ้น
อะไร
อุ้ยดมหยังน่ะ
ว่า
ๆนี่เขาจะใส่แบบนี้ นี่
หอมหยังน่ะ
เอาอยู่นะ
นั่น อู้อย่าไปดมหลาย
ต้องใส่ของบ่ถูกประเภทเดะนี่ เขาไว้ถ้างัดยางเราเอามาขันน็อตเฉย
เอาให้แม่ดมแหน่ เอาให้แม่ดมมันแน่ เอาเปิดบ่ได้หยัง
นี่ครับ วิธีตั้ง เจ้าของช่องคนจัดให้ครับ
อย่าไปดมยังมา
เพราะว่าทีมงานนี่เฮ็ดบ่ได้ครับ มีแต่คนใหม่
ว่าจะไม่นะเอาไปบ่ได้
มันผ่านอะไรมา ไปออก
ทางซ้ำ
ไปออกซ้ำนึง
หอม
ต่อน้ำครับ เอาเป็นไง แบบ ก็จะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นยกให้ เดี๋ยวเช้าพักได้ ไม่ทันเลย สองช่อง ครับผมเมื่อกี้ไปทำธุระอยู่ครับ ที่นี่ครับ ขอ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ ประกอบเดี๋ยว จังเสียเบอร์อีกเท่านึงนะครับ ที่นี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ